เราอาจจะเคยสงสัย หรืออาจจะมีผู้คนมากมายที่เคยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูด แต่ก็ยังคงมีความสงสัยว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า กฎของแรงดึงดูดมีจริงไหม และถ้ามีจริงเราจะทำยังไง ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆ ถ้ามีคนบอกว่ากฎแรงดึงดูดมีจริง แต่ก็มีบางคนบอกว่าฉันก็ลองทำแล้ว แต่ก็ไม่เห็นเป็นแบบนั้น คนเราถึงมีทั้งคนจนและคนรวย มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและมีคนที่ล้มเหลว แค่คิดต่างกัน ความเชื่อต่างกัน ลงมือต่างกัน ผลลัพธ์ที่ได้ย่อมต่างกันเสมอ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าถ้าเราต้องการใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลเร็วๆ เราก็ลองดูว่าวิธีการที่คนที่เขาประสบความสำเร็จโดยใช้กฎแรงดึงดูด เขาทำยังไงกันบ้าง อย่างแรกที่สำคัญที่สุด คือคุณต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่อยู่กับคนที่สำเร็จ ถ้าคุณอยากให้กฎของแรงดึงดูดส่งผลเร็วๆ คุณเริ่มต้นได้จากการที่เข้าไปอยู่ ให้กฎของแรงดึงดูดนั้น ดึงดูดคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนเราจะชอบเหมือนกัน พูดคุยเรื่องเดียวกัน และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนกันได้ เกิดจากการที่เราดึงดูดความเหมือนกันเข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อยากเป็นคนที่ร่ำรวย คุณก็ต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาทำงาน และมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน เขาจะคุยในเรื่องของการพัฒนา คุยในเรื่องของธุรกิจ คุยในเรื่องของความร่ำรวย คุยในเรื่องของการหาทรัพย์สินเงินทอง คุณจะคุยแต่เรื่องที่จะทำให้คุณพัฒนา และมีความรู้ และมีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจและการงานของคุณก้าวหน้า อย่างน้อย ถ้าคุณยังไม่มีอะไร คุณก็ยังจะได้อยู่ในกลุ่มของคนที่จะทำให้คุณเห็นช่องทางของความร่ำรวย ช่องทางของความสำเร็จ เพราะคนเหมือนกันเท่านั้นที่จะคุยและเข้าใจในเรื่องเดียวกัน จำไว้ว่าถ้าคุณคุยกับคนที่เสพยา สุดท้ายคุณก็จะต้องเสพยาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างสภาพแวดล้อมและการอยู่ท่ามกลางคนที่ประสบความสำเร็จ จึงจะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น ข้อ 2 หากคุณไม่มีความรู้หรือขาดทักษะในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ คุณต้องพยายามที่จะพัฒนาหาความรู้เพิ่มเติม และเรียนรู้ในเรื่องของการเสริมทักษะของคุณ ถ้าเราต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง แล้วคุณขาดความรู้ ขาดทักษะ มันจะทำให้คุณยิ่งเสียเวลา เพราะฉะนั้นการลงทุนในเรื่องของความรู้ และการลงทุนในเรื่องของเวลาในการเสริมทักษะจึงเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก สิ่งสำคัญของการลงมือทำก็คือ ถ้าคุณตัดสินใจแล้ว อย่าลังเล อย่าสงสัย ให้คุณลงมือทำทันที และทำอย่างต่อเนื่อง และหากว่าตอนนี้คุณจะได้ยินเสียงของใครบางคน ที่จะท้าทาย ที่จะดูถูก หรือจะทำให้คุณหมดกำลังใจ เช่น อาจจะมีคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณทำไม่ได้หรอก คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรแบบนั้นได้ คุณไม่เก่ง คุณอย่ามัวสนใจเสียงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ คิดว่ามันเป็นแรงกระตุ้นที่จะทำให้คุณต้องรีบลงมือทำและรีบประสบความสำเร็จ คุณต้องให้กำลังใจตัวเองว่าคุณทำได้ เสียงทุกเสียงที่เข้ามาในหัวของคุณนั้น เป็นแค่ตัวกระตุ้นที่จะทำให้คุณรีบเร่งประสบความสำเร็จให้เร็วขึ้น และสุดท้าย คุณต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ตั้งแต่ตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วหรือช้านั้น สิ่งแรกก็คือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณลงมือทำทันที เพราะว่าคุณตัดสินใจได้เร็ว ทำมันทันที สิ่งนั้นจะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จได้เร็วขึ้น กฎของแรงดึงดูดนั้นจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณลงมือทำ แล้วทุกสิ่งทุกๆอย่างจะอยู่ในพลังงานที่เป็นพลังงานในช่วงความถี่ ที่จะทำให้คุณใกล้ความมั่งคั่งร่ำรวย ใกล้ความสำเร็จเร็วขึ้น เมื่อคุณตัดสินใจ สิ่งสำคัญที่สุดที่จักรวาลส่งมอบให้คุณ นั่นคือพลังงานที่จะส่งมอบเมื่อคุณตัดสินใจและเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นความสำคัญของตัวเอง เพราะฉะนั้นจะช้าหรือเร็ว อยู่ที่คุณตัดสินใจ โค้ชเอนจอย Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ